ดูดิแค่เขี่ยก็แบบ
อืม
เนาะ
อืม
เป็นแบบที่สุดเลยเนาะ ยันโคนด้วยนะพี่เนี่ย
อืม
เน้นอก <laughs> ต้องยกออก
อืมแน่นอก ยกออก
โอ้ยเนาะมันก็อีกคน
โอ้ย คนตัดก็ลุ้น โอ้ย
ดูดิ
ยังไม่ออก ยังตึงอยู่
หนาแบบ
อืม
ที่สุดเลยค่ะคุณพี่ดูดิ
อืม
แต่มันไม่เป็นยวงเหมือนวันนั้นเนาะ ถ้ามันเป็นยวงมันคงจะแบบสะใจมาก ยังไม่หมด
อืม
ต้องเปิดผิวอยู่ข้างใน
โอ้ย
สุดแสบ
โอ้ย
ใครมานั่งดู ก็แบบ
ว่า อืม อืม ทำเล็บ เล็บขบอืม เดี๋ยววันนี้จะไปตรงสายไหม ตอนเช้านี่แหละน่าจะกลับช่วงบ่ายๆอืม เดี๋ยวถ้า อืม ได้อยู่ช่วงเย็น
โอ้ยหนังมันเป็นก้อนเลยพี่
ใครพันเดียว แล้ววันนั้นบอกว่าขึ้นเช็คอ่ะ อืม ก็จะ อืมอืมเดี๋ยวบ่ายตัวเองโทรมาหาเขาแล้วกันหรือเขาโทรหาตัวเองก็ได้
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันยันโคนเลยไหมพี่
เดี๋ยวรอเขาเคลียร์งานก่อนที่สายไหม ถ้าทันเขาโทรหาตัวเอง <laughs> เพราะตัวเองเขาทำงานเออ2-3 โมงเย็นได้ไหมอะ แล้ววันนี้ไม่ไปร้านเหรอ อืม ได้ได้เดี๋ยวพี่โทรหา เคพี่ทำเล็บอยู่ ครับ ครับผม ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ข้างนี้เยอะ
ข้างนี้จะเป็นข้างเนี้ยเยอะ
เขาถามว่าออกมายัง
อืม
ยังทำเล็บอยู่เลยไม่บอกหรอก
อือฮึ
กลับไปอาบน้ำแต่งหน้าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยมาสดๆเลย
ดู
ยังไม่ทาครีม
ขนาดไม่เท่าไหร่ดูดิ
อืม
ไม่น่าขบนะข้างเนี้ยแต่ก็ยังขบนะพี่เนาะ
อืมอายุเรามันมากแล้วมั้ง
อือฮึ เนี่ยยิ่งข้างเนี้ยม้วนเลยเนี่ย
ใช่ มันตึงข้างนั้น
อึดอัด อึดอัดมากแล้วเนี่ยดู ครีมไม่ลงเลยอ่ะ ดูดิ ความอึดอัดของเขา
เอาให้ออกแล้วตุ๊กม้วนเดียว
ม้วนเดียวจบ
เออ
แต่พี่อะเล็บอะม้วนเดียวจบแต่มันมีหนังม้วนอยู่ข้างล่าง เนี่ยมันมีหนังม้วนอยู่ข้างล่าง ดูดิ เนี่ยความซีดที่ซีดอะซีดหนังม้วนอยู่ข้างล่าง เออพี่เนาะ
โอ้ย อืด อืด ฮัลโหลพี่ตาย
เออทางทุนเขาแจ้งมาเขาขอทะเบียนบ้าน ของเนี่ยตัวเนี้ยไองานจำนอง3 ล้านเนี่ย
ได้
มีไหมเขาส่งมาไหม
ไม่ส่งหรอกเขาไม่ส่งหรอกพี่
อ๋อเราขอเขาใช่ไหม
ต้องขอเอาทะเบียนบ้านแล้วจบไหมอะ3 ล้านอะ
เออแต่ขอมาก่อนเขาจะขอเช็คก่อนไงว่าเอออันนี้เขามี
หรือ
ปลูกสร้างอะไรเงี้ยได้ขอปลูกสร้างอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวดูหนูนี่ให้เพราะว่าเพื่อนมันส่งมาเดี๋ยวจะลองถามมาดูแป๊บนึง
อ่าอ่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
หนังแบบ
มีเจ้านี้
อยากให้มันเป็นแบบม้วนๆเหมือนวันนั้นเนาะ
ขอนู่นขอนี่
<chuckles>
ขอแม่งยังทะเบียนบ้านเขาเลย ไปถึงพี่ก็ประมาณ10:30อะค่ะ พี่จะออกไปไหนหรือเปล่าคะ ถ้ามีธุระพี่ไปก่อนก็ได้นะ ดาเกรงใจค่ะ เดี๋ยวจะเสียงาน
โอเคค่ะพี่เปิ้ล
โอเค